เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี พี่พามาดูอะไรนี่ค่ะ <laughs> ผู้สูงอายุ อยากจะปลูกดอกไม้อย่างนี้ค่ะทุกคนเอาไว้ตรงหน้าต่างเนาะนี่ค่ะ ตรงขอบหน้าต่างแล้วแกก็จะ สะสมเนาะ นี่ค่ะ ก็จะสะสมดอกไม้เอามาปลูกในห้องของแกนะคะนี่เดินไปเจอที่ไหนก็จะเด็ดเอามาปลูกค่ะแต่นี่ก็สวยของแกนะนี่ สวยมากเลยนี่สีชมพูค่ะทุกคนอันนี้ใบมันจะหอมมากนะ เอฟ ซี ใบหอมหอม เนี่ย ใบมันหอมมากนี่ค่ะก็แต่ ค่ะส่วนนี้ก็เป็นคริสต์มาสนะคะก็ต้นหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะนี่ ราคานะคะก็ไม่ใช่ นิดหน่อยนะแต่ซื้อมาก็ทำรดน้ำเกินไปก็ไม่ได้นะ รดน้ำเกินไปก็จะ เฉาตายและไม่รดก็ จะแห้งตายนะ พี่ว่าต้นคริสต์มาสนี่เห็นไหมใบร่วงหมดแล้วค่ะ นี่ ใบร่วงหมดเลยเหลือแต่ดอกต้นนี้ นะแล้วก็ญาติก็ซื้อมา เอ่อให้นะหรือไม่ก็แกเล่น ไอ้อะไรนะทุกคนเล่นใน เกมเนาะเล่นเกมก็จะได้ดอกไม้มาประดับบ้านนะ นี่ค่ะ ก็อันนี้ก็ยังมีใบอยู่ ถ้ารดน้ำเยอะไปก็ร่วงหมดเลยนี่ นี่ค่ะ พี่ว่ามันเลี้ยงยากนะพี่เคยเอามาปลูกเหมือนกันนะ เอามาปลูกแล้วมันก็ตายค่ะนะ นี่ค่ะมันก็ไม่รอด นี่ เพราะว่ามันเฉาเราไม่รู้ว่าเรา จะรดน้ำเยอะหรือน้ำน้อยนะทุกคน รดน้ำมากมันก็ตายรดไม่รดน้ำมันก็เฉาต้นคริสต์มาสเนี่ยมันเลี้ยงยากนะพี่ว่านะ แต่อันนี้แกก็มีอันแก่อยู่ค่ะนี่สงสัยเมื่อปีที่แล้วค่ะทุกคน นี่ ก็มีอยู่ต้นหนึ่งตรงนี้ ของปีที่แล้วค่ะแต่ก็น่าสงสารรดน้ำยังไงเนาะถึงจะให้ต้นคริสต์มาสรอดนะ เฮ้ แต่ก็แพงเหมือนกันนะดอกดอกหนึ่งนี่ไม่ใช่ถูกๆนะคะ แต่พี่คิดว่าแกเล่นเกมได้มากกว่านะ เพราะว่า ญาติแกไม่ค่อยได้มาหาแกนะหรือเขาอาจจะ ไอ ส่งดอกไม้มาแทนที่เขาจะมาก็ได้นะถ้าเขาอยู่ไกลเนาะทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้เท่าไหร่นะคะทุกคนก็ถือว่าแกรักษาดอกไม้ของแกได้ดีค่ะนี่ อ่ะ มันจะเข้าไปในนี้หน่อยก็แกก็รดน้ำอย่างดีแต่สิ่งที่พี่พามาดูก็คือนี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นผักแว่นค่ะทุกคน <laughs> มันเป็นผักแว่นพลาสติกนะคะ เอฟ ซี นี่มันเป็นพลาสติกค่ะ และแกก็ไปเด็ดออกมาเนาะ นี่ <laughs> แกไปเด็ดพลาสติกออกมาค่ะ แล้วก็เอามาเสียบ เอามาเสียบเพื่อมันจะขึ้นให้แกเนาะทุกคน แต่ก็น่าสงสารนะ เพราะว่าแกก็ไม่รู้เนาะ ว่านี่มันเป็นต้นพลาสติกค่ะ นี่ นี่มันเป็นพลาสติก แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะ นี่ต้นไทรค่ะนี่ ต้นไทรก็พลาสติกเหมือนกันค่ะนี่ นี่ แกก็คิดว่ามันเป็นต้นมีชีวิตเนาะ เพราะว่ามันสดมาก นี่มันสดเหมือนมีชีวิตเลยนะ แต่ว่ามันไม่มีชีวิตค่ะ มันเป็นต้นไทรที่เป็นพลาสติก แกก็ไม่รู้ แกก็เอามาเสียบ มาเสียบลงดินอย่างนี้ค่ะ เพื่อมันจะขึ้นให้แก นี่ค่ะ มันจะขึ้นได้ยังไง คุณยายเอ้ย คุณยาย จะความจำเสื่อมขนาดไม่ดูออกเลยหรือว่าอันไหนมันคือพลาสติก อันไหนมันคือของแท้ นี่ค่ะ ทุกคน น่าสงสารนะ เพราะแกไม่รู้เนาะ ความจำแกเสื่อมค่ะทุกคน ความจำแกเสื่อมหมดแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่พาไปดูต้นใหญ่ของต้นไทรนะ แล้วก็ต้นผักแว่นนะ เดี๋ยวพี่พาไปดูค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน นี่คือต้นใหญ่นะคะ นี่ นี่คือต้นพลาสติกต้นใหญ่ มันก็อยู่ตรงนี้ มันก็อยู่ใกล้หน้าห้องแกเนาะ แกก็จะคงจะมาเด็ดเอาค่ะ มาเด็ดเอากิ่งแล้วก็ไปเสียบเนาะ แกก็คิดว่าเอาไปเสียบแล้วมันก็จะขึ้นให้แกนะ เพราะว่ามันก็สวยงามนะ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกเนาะ มันก็อยู่อย่างนี้นะ เนี่ย แต่ถ้าล้างหน่อยนี่ยอดมันก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะ ส่วนใบแก่ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เนาะทุกคน แกก็คงจะคิดว่ามันเป็น เอ่อ ต้นไม้นะ ต้นไม้ที่ไม่ใช่พลาสติกเนาะ แกถึงมาเด็ดเอาไปนะ เอาไปเสียบในดินเนาะ ดินเปียกแล้วก็รดน้ำ เพื่อที่มันจะขึ้นให้แกนะ <laughs> เอฟ ซี พี่ก็ขำเหมือนกันนะ <laughs> ว่าแกคิดได้ยังไงเนาะ ความจำเสื่อมก็เสื่อมจริงๆเลยเนาะทุกคน แม้กระทั่งพลาสติกยังดูไม่ออกเลยอะ น่าสงสารมากอะนะ แล้วก็นี่ก็เป็นต้นผักแว่นนะ นี่ นี่ค่ะ ก็เป็นต้นผักแว่นที่แกมาเด็ดเอาไปนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็อยู่ตรงนี้พอดีแกก็มาเด็ดเอาไป มาแบ่งเอาไปค่ะ เพราะมันก็เป็นพลาสติกค่ะนี่ แกก็มาเด็ดเอาไปเสียบไว้ในห้องแกเนาะ นี่ แต่มันก็สวยดี ถึงแกเอาไปเสียบ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขึ้นให้แกเนาะ หรือหมายแกหมายความว่าแกจะเอาไปเสียบให้มันสวยงามหรือเปล่า แต่พี่คิดว่าแกคงไม่รู้ค่ะ ว่ามันเป็นต้นพลาสติกค่ะทุกคน พี่คิดว่าแกไม่รู้ พี่คิดว่าแกคิดว่ามันเป็นของจริงค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็มีตรงนี้อีก กระถางหนึ่งค่ะนี่ พี่คิดว่าแกคงจะคิดว่ามันเป็นของแท้น่ะ นะแกถึงได้เอาไปเสียบเนาะแล้วใครจะ ไปเอาไปเสียบเนาะพลาสติกเนาะน่าสงสารมากเนาะ ลูกเต้าก็ไม่มาเยี่ยมหาเลยนะ เอฟ ซี พอความจำเสื่อมแล้วก็จำแม้กระทั่งลูกหลานตัวเองไม่ได้เนาะ ลูกหลานมาก็เป็นคนอื่นนะ และแกเป็นคนที่ไม่ให้ใครเข้าห้องแกด้วยนะทุกคน แกจะไม่ให้ใครเข้าห้องแกเลย นี่คือพลาสติกค่ะนี่ ก็ถ้าลูกหลานมาถ้าไม่มาบ่อยอย่างนี้นะถึงมาแกก็ไม่ให้เข้าเลยแกก็ไม่พูดด้วยเลยนะเพราะว่าแกจำไม่ได้แม้กระทั่งลูกหลานของแกค่ะทุกคน แกก็เลยได้มาอยู่ที่นี่เนาะตึกนี้ก็ตึกของความจำเสื่อมนะ ที่พี่ปลูกไอ้ ต้น ไอ้มะละกอนะคะทุกคน นี่ค่ะแต่ข้างนอกก็จะเป็นสวนหย่อมอย่างนี้โอ้ยมีน้องนกมาด้วยเห็นไหม นกเขาค่ะทุกคนและรังอยู่บนนั้นค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวพี่ซูมให้ดู โอ้ยต้องซูมตรงไหนมันถึงจะเห็นนกเขา นี่ เอฟ ซี นี่นกเขา นี่ นกของเขานะแต่นี่เป็นนกของ ตัวอ้วนมากค่ะทุกคนเท่ากับแม่ไก่เลยอ่ะโอ้โหดู ดูตัวนกเขาค่ะทุกคน แม่ ว้าตัวเว้ย ห้าตัวค่ะทุกคน โอ้โห เฮ้ยหกตัว นั่นค่ะ หกตัวค่ะเห็นไหม หกตัวเลยนี่ โอ้โหนกเขาจะบินข้ามเขาแม่ อยากจะ ไปผัดกะเพราเลยทุกคน <laughs> อ่านกินนี่ค่ะหกตัวค่ะอยู่ตรงนี้พอดีเลยทุกคนโอ้โหนกเขาของใครเนี่ย ไม่ใช่นกเรา เป็นนกของเขาแล้วไม่ใช่นกเราอุ้ยนกเขา หกตัวเลยค่ะทุกคนนี่ โอ้โห อ่านกินนกเขาซะแล้ว นี่แต่กินไม่ได้ค่ะเพราะว่าไม่ใช่นกเรา มันเป็นนกเขาค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้สวยงามมากนี่นกเขาค่ะโอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ว้าว ใหญ่มาก ตัวใหญ่